เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชน ตามปกติ เท้าความหลังสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเดินหน้า เดี๋ยวญาติโยมจะอุ้ยลืมไปแล้วเมื่อวานเหมือนกันอาตมาเองก็ลืมเหมือนกัน ที่เล่าไปแล้วเนี่ย จำไม่ได้หรอกนะ <laughs> ถ้าจะให้เล่าย้อนหลังก็แบบ นึกเป็นพระอินทร์ <laughs> ตัวเขียว <laughs> นั่งนึกจนตัวเขียวเลยนะท่าน <laughs> พระโพธิสัตว์เคยอุบัติในราชวงศ์นี้เป็นพระเวสสันดร ในราชวงศ์นี้แหละนะที่เล่ามาตั้งแต่โอกากราชมาก่อนโอกากราชก็ มาจนถึง นครที่พระโอรสทั้งเก้า ได้เดินทางมาตั้งพระนครใหม่เนี่ยแล้วก็ตั้งชื่อเป็นกบิลพัส ในพระวงศ์นี้แหละ พระเวสสันดรก็เคย พระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ของเราก็เคย มาอุบัติในราชวงศ์ในราชสกุลนี้ จับเดิมแต่นั้นมา กษัตริย์ราชทั้งหลายได้เสวยราชสมบัติสืบพระวงศ์ต่อๆกันมาเป็นหลายชั่วกษัตริย์ เป็นอันมากตราบเท่าที่พระเจ้าศรีวิราช พระเจ้าสนชัยราช และพระเจ้าเวสสันตราช ครั้งนั้นเปลี่ยน นามพระนครชื่อกรุงเชตุดร จากกรุงกบิลพัสก็เปลี่ยนมาชื่อเป็นกรุงเชตุดร และสมเด็จพระเวสสันดรราชได้เสวยราชสมบัติดำรง ในทศพิธราชธรรมทรงบริจาค พระยาเสวตปัจจัย นาคกับทั้งเครื่อง คชาภรณ์อันมีราคาได้24แสนกหาปณะ24แสนกหาปณะนะ คิดเป็นเงินไทยสมัยนี้ไม่รู้เป็นเท่าไหร่ ดำรงพระชนตราบ เท่าที่วงคตจุติขึ้นไปบังเกิด ในดุสิตเทวโลก ดำรงจนสิ้นพระชนชีพแล้วก็ ไปโน่นเลยจุติบน สวรรค์ชั้นดุสิตเลย จึงพระชาลีราชโอรสได้ราชาภิเษกกับด้วยนางกัณหา ชินากนิษฐภคินี ได้เสวยราชสมบัติสืบกันมา มีพระราชโอรสทรงพระนาม พระศรีวี วาหนราช พระศรีวีวาหนราชมีพระราชโอรส ทรงพระนามพระศรีหัสสรราช พระศรีหัสสรราชได้เสวยราชสมบัติสืบพระวงศ์เป็นลำดับมาเป็นอันมาก นับเป็นกษัตริย์ที่ 161,000 พระองค์ จึงถึงพระเจ้าชัยเสนราช พระเจ้าชัยเสนราช มีพระราชบุตรทรงพระนาม พระเจ้าศรีหนุราช ได้เสวยราชสมบัติสืบกันมาเนี่ย ศรีหนุราชมาแล้วนะ ซึ่งเป็นปู่ของ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะกล่าวผิด คราวนี้เมื่อพระเจ้าศรีหนุราชเนี่ย พระเจ้าศรีหนุสักยะได้ให้เหล่าอมาตย์เสาะหาหญิงงามเพื่อพระราชโอรสสุทโธทนะ สุทโธทนะก็บังเกิดในตระกูลนี้เลยนะ เป็นลูกของ พระเจ้าศรีหนุราช พระเจ้าศรีหนุราชก็เตรียมการจะอภิเษกสมรสให้กับ พระเจ้าสุทโธทนะ ครั้งนั้นพระนครกลับเรียกกรุงกบิลพัสดุดนามเดิม และพระเจ้าศรีหนุราชนั้น มีพระราชโอรสสามพระองค์ทรงพระนามพระสิริสุทโธทนราชกุมารหนึ่งพระสุโก ธนราชกุมารหนึ่งพระอมิตโตธนราชกุมารหนึ่งมีพระราชธิดาสองพระองค์ทรงพระนาม นางอมิตตาหนึ่งนางปมิตตาหนึ่ง เนี่ยซึ่งเป็นชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยโอ้อาตมาจำไม่หวัดไม่ไหวนะ <laughs> ก็เลย จับเอา องค์สำคัญสำคัญอย่างเช่นเจ้าศรีหนุนี่เป็นบิดาของพระเจ้าสุโธทนะ มีพี่น้องด้วยกัน จำชื่อกันไม่ได้สักทีตั้งแต่สมัยเรียนแล้วท่องกันไปว่าอมิโตสุโกอะไร <laughs> ในการนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีหนุราชมีพระ หฤทัยปรารถนา จะราชาภิเษกพระสิริสุทโธทนะ เชษฐราชโอรสผู้ใหญ่ ซึ่ง ทรงพระวัยวัฒนาการประดิษฐานไว้ในเศวตราชาฉัตร เสวยมไห สวริยสมบัติแทนพระองค์ทรงพระดำริว่าควรจะให้สืบแสวงหาซึ่งนางขัตติย ราชธิดาอันอุดมวงศ์ ทรงซึ่งบวรรูปสิริโสภาคและบริบูรณ์ด้วย ปัญจกัลยาณีอัน ปัญจกัลยาณีอิทธิลักษณะ64ประการ และมีสันดานกอบด้วย บริสุทธิ์ศีลาจารวัตร มาอภิเษกในพระอัครมเหสีโอ้โห ความคิดของ พระเจ้าสีหนุราช จะต้องเป็นหญิง งามด้วย เบญจกัลยาณี มีครบถ้วนถึง64ประการเนี่ยเราก็ไม่รู้อย่างไรบ้างเนาะเดี๋ยวค่อย เขาจะ บรรยายไว้ในนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปแต่วางแผนไว้แล้วล่ะจะต้องเป็นหญิงที่งามที่สุดในโลกเลยเนี่ยนะ เพราะคิดดูแล้วเนี่ย เบญจกัลยาณีเนี่ย จะหายากมากนะ จะหายากมากหรือมีอยู่แต่เราไม่รู้บุญวาสนาเราไม่ถึงก็ไม่ทราบได้บุญวาสนาตาของเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ที่รู้ๆของเราก็มี นางงามจักรวาล นอกจาก นางงามประเทศไทยแล้วก็ยังมีนางงามจักรวาล ก็มีที่จำได้ที่อาตมาพอจะจำได้ก็มี อาภัสราหงสกุล แล้วก็จากนั้นก็ห่างเว้นไปจนกระทั่งถึง ปุ๋ย พรทิพย์นาคหิรัญกนกนี่คนที่สองนางงามจักรวาล แล้วคนที่สามมายังไม่รู้นะอาตมาไม่ค่อย <laughs> ได้ติดตามข่าวเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ว่านางงามจักรวาลปีนี้เป็นของใคร หรือที่ผ่านมาของไทยเราได้ไปแล้วอีกหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆก็คือ อภัสราแล้วก็ พรทิพย์นาคหิรัญกนกหรือว่า คุณปุ๋ยคุณปุ๋ยของเรานี่เอง <laughs> จึงมีพระราชบัญชาดำรัสให้หาซึ่งพราหมณาจารย์ทั้งแปดคน อันถึงซึ่งฝั่งแห่งจตุเทพางคศาสตร์ เฉลียวฉลาดรอบรู้ทั่วไปในอิทธิลักษณะแล บุรุษลักษณะแลภูมิลักษณะทั้งสิ้น แล้วดำรัสสั่งโดยพระคาถาว่า จตุนนัง อิริยาปถานัง เป็นอาทิ อธิบายความก็เหมือนกระแสพระราชดำริ แปลกออกไปแต่ดำรัสสั่งว่าท่านทั้งแปดจงเที่ยวสืบเสาะแสวงหาซึ่งนางรัตนกัญญาเราจะอภิเษกกับด้วยเจ้าสิริสุทโธทนะราชโอรสของเราบนกองแก้ว แล้วจะประดิษฐานในที่เป็นอธิบดีกว่ากษัตริย์ศากยราชวงศ์ทั้ง600,000เป็นเอกอัครราชาธิราชอันประเสริฐกว่าพระยาทั้ง101พระองค์ เพราะเหตุนั้นท่านจึงเที่ยวสืบเสาะแสวงหาไปในทิศทั้งปวง แล้วพระราชทานทรัพย์ให้ 8,000 กหาปณะแก่พราหมณ์ทั้งแปดกับมีปิลันธนทิวาคะธนคิวาลังการวังการาภรณ์เป็นบรรณาการข่าวสารว่า ถ้าพบนางแก้วเห็นปานดังนั้นแล้ว ก็ให้ถวายแก้วอันเป็นเครื่องประดับพระศอนี้เป็นสำคัญไว้ แล้วก็ส่งพราหมณ์ทั้งแปดนั้นไปโดยพระราชประสงค์ โอ้โห อ้าว 11 นาทีซะแล้ว อธิบายไม่ทันก็คงจะพอฟังคร่าวๆก่อนเนาะ เอาฟังคร่าวๆเนื้อความ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอธิบายความให้ฟัง คำอธิบายความนี้เป็นความเข้าใจของอาตมานะ คนอื่นจะเข้าใจเหมือนอาตมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าว แต่วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร